นะครับ วันนี้ มีน้องเต่านะครับ วันนี้ได้มา เยี่ยมชม โรงเรียนนะครับ อยู่ดีก็ขึ้นมาจาก คลองข้างโรงเรียนนะครับ สงสัยงวดนี้คุณครูจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ แล้วดูก่อนด้านหลังมีเลขอะไรไหม
คุณครูคะที่นี่เลขที่เท่าไหร่อะคะ คุณครูที่นี่เลขที่เท่าไหร่คะ
ไม่มีเลขที่ครับครับ
โอ้ยให้โชคแล้วเนาะ
สงสัยวันนี้คุณครูจะถูกหวยนะครับวันนี้
เนาะโอ้ยมาวันนี้พอดีเลย
ไปไปไปโอ้ย เอาละครับ สายมูตัวจริง สายมูตัวจริง ลงแล้วครับ ดูซิว่าจะได้เลขอะไร คุณครูอ้อนะครับ คุณครูอ้อ
แม่งวดนี้
ดูเด็กนักเรียนมุงกันใหญ่เลยนะครับ เด็กก็มามุงเพราะความแปลกแต่ครูมุงเพราะจะหาเลขอะครับ
ไหมอ่ะ
เลขอะไรครับเนี่ย โอ้คุณ เริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้ว
เห็นไหมคะ เห็นเลขไหม ขอโชคลาภหน่อย
ไม่ขออะไรเยอะครับ รางวัลที่หนึ่ง
อุ้ยแม่ลูกเอานั้นวางให้หน่อย
อันนี้ใครหนอ
โชคอ่ะ เห็นไหมดูไหม ผักบุ้งกับไก่
ระวังระวังมือนะลูก
เห็นไหมลูกใครเห็นอะไรไหม
หนูเห็นแล้ว อุ้ยกินด้วยกินด้วย
ใต้ท้องมาด้วยนะครูอ้อ
เฮ้ยเต่ากินเนื้อ
กินไก่จังไหนเออกินไก่ หิวเหรอลูก
กินไหม ไม่กินมองหน้าอาจารย์ น่าจะ
ไม่ครูจะดูเลข
เจฟอย่าบัง
เลขอะไรลูก 71แล้วค่ะ7แล้วค่ะแล้วอะไรอีก
สี่อ่ะ มองกลับดีๆไง
7อะไรลูกหาตัวใส่ดิ
แต่ว่าอะไรนะแม่
อืม
เห็นไหมเห็นโชคเห็นตรงนี้ไหมเหมือนรูปหัวใจเลย
นะครับ เดี๋ยวได้เลขอะไร เดี๋ยวจะ ลงรูปบอกนะครับ